สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโนมาติดตามข่าวสารและฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตาม รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ <coughs> ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์มาโดยตลอด <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ก็ เดือนมิถุนายนแล้วนะฮะก็เป็นเดือน ที่ใกล้กับจะถึงงาน วันกตัญญูงานบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครูณที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ ก็ทุกๆปีโยมญาติโยมท่านสาธุชน <coughs> ที่วัดหัวกระบือนี้ เมื่อถึงวันที่30มิถุนายนที่จะถึงนี้ วัดหัวกระบือก็จะจัดพิธี บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่หรือเราเรียกกันว่างานวันกตัญญูงานบวชนาคหมู่งานมอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครู เนื่องในวัน ทำบุญ ครบรอบวันเกิดของหลวงตา ก็จัดมาเป็นปีที่50แล้วนะปีนี้เป็นปีที่50แล้วตั้งแต่ หลวงตาได้รับการขอร้องจาก พระเถระผู้ใหญ่หรือเจ้าคณะพันธคาธิการ ให้มาฟื้นฟูวัดหัวกระบือซึ่งชำรุดทรุดโทรมมากในขณะนั้น ก็เมื่อหลวงตาได้รับ การขอร้องและก็ได้ เดินทางมา เป็นเจ้าวาดวัดกระบือนี้เริ่มมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดกระบือนี้ก็ได้จัดงาน ทำบุญครบรอบวันเกิดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 เป็นต้นมา คือวันที่1 กรกฎาคม เป็นวันครบรอบวันเกิดของหลวงตา ก็มาระลึกนึกถึงเลิกวันคิดระลึกนึกถึงว่า อดีตเจ้าอาวาสวัดกระบือวัดหัวกระบือเนี้ย ก็มีมากมายหลายรูปที่เราได้สืบทราบได้ไม่นับเป็นสิบสิบรูป ท่านก็ได้ <coughs> มีอุปการะ ต่อวัดหัวกระบือมาโดยตลอดทั้งญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ มีกุศลศรัทธา ยกมอบที่ดินให้ เจ้าวาดในอดีตสร้างวัดหัวกระบือ ให้ยืนยงคงทนมาได้ถึงขณะนี้ โยมเป็นเวลาถึง280กว่าปีแล้ว ตามประวัตินั้นวัดหัวกระบือ สร้างมาตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2281 ที่เอกสารจดจานจารึกไว้ณที่กรมการศาสนานะวัดหัวกระบือสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2281 ฉะนั้น เจ้าวาดหัวกระบือนี้ก็มีมากมายหลายรูป นะ วัดก็เคยลกล้างว่างเปล่ามาในบางยุคบางสมัย ที่โยมเล่าให้ฟัง พอหาเจ้าอาวาสมาอยู่ได้ก็บูรณะปฏิสังขรณ์กันมาโดยตลอด ฉะนั้นอดีตเจ้าอาวาสวัดกระบือเนี่ยโยม นับว่าท่านเป็นผู้ที่ ได้ สร้างวัดหัวกระบือแล้วก็ช่วยกันสืบสาน บูรณะปฏิสังขรณ์วัดหัวกระบือนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอดถึงว่าจะชำรุดทรุดโทรมบ้างในบางครั้งบางคราว ก็เป็นธรรมดา ของ สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงได้กำหนดงาน จัดงาน ทำบุญครบรอบวันเกิดตั้งแต่อายุ 27 โยมอายุ 27 หลวงตาจัดงานทำบุญครบรอบวันเกิดแล้วก็อีกอย่างประการหนึ่งก็เพื่อจะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมทั้งสาธุชน ที่มีศรัทธาจะบวชแต่ไม่มีกำลังทรัพย์ ก็ ประชาสัมพันธ์ให้โยมได้ทราบว่า ท่านผู้ใดจะบวช นะไม่มีกำลังทรัพย์มาทางวัดบวชให้ นะแต่บวชแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาวัดวาอารามที่กำลังชำรุดทรุดโทรมมาก ให้กลับฟื้นคืนชีพมานะก็หลายๆลูกเต้าเหล่าหลานของโยม ที่โยมฝากเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในคราวครั้งนั้น ก็ช่วยกันพัฒนาวัดวาอารามวัดหัวกระบือนี้ ให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แล้วขณะนี้ก็ถึงว่าจะไม่เจริญมากนักแต่ก็ เป็นที่เจริญหูเจริญตาเป็น วัดที่ประชาชนคนทั้งหลาย รู้จักมากวัดหนึ่งใน กรุงเทพมหานครทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัดแม้ในต่างประเทศโยมก็รู้จัก วัดหัวกระบือโดยมีหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อโตสัมปกงที่อยู่ด้าน หลังหลวงตาที่โยมเห็นอยู่นี้หลวงพ่อโตสัมปกงหลวงพ่อโตหมอยาเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดหัวกระบือนี้มาเป็นเวลาช้านานถึง280กว่าปีแล้วนะฮะ ฉะนั้นเมื่อหลวงตามาอยู่ก็มาพัฒนา บูรณะอุโบสถสร้างสิ่งก่อสร้างทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงเกิดขึ้นในยุคหลวงตานะแล้วก็ขณะนี้ ต่อวัดหัวกระบือเนี่ยก็มีพระมากในเขตบางขุนเทียน ถึง 80-90 รูปถึง100 รูปอุโบสถหลังนี้เล็กโยม จุพระได้ไม่มากนะเขาเรียกตามพระวินัยได้ประมาณ20รูปเวลาลงอุโบสถทำสังฆกรรมนู่นต้องล้นไป นั่งล้อมพระประธาน ก็จึงได้ดำริสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะแทนอุโบสถหลังนี้ แล้วโยมก็ถามว่าแล้วหลังนี้จะทำอย่างไรก็ หลังนี้ก็ได้ชี้แจงโยมว่าไว้เป็น วิหารประดิษฐานหลวงพ่อโตให้โยมมากราบมาไหว้สักการะบูชากันนะณที่วัดกระบือแห่งนี้ฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่มีบุตรหลานจะฝากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าฝากมาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในพุทธศาสนาก็ติดต่อได้ที่สำนักงานเลขานะ หรือว่าญาติโยมท่านสาธุชน ที่ไม่มีบุตรหลานจะฝากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าบวชเป็นพุทธบุตรพุทธเจ้ามีกุศลศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพมารับเป็นเจ้าภาพกัน เราจะได้เป็นญาติกับพระศาสนานะ ผู้ที่มีศรัทธาบวชก็เราก็ได้เป็นญาติกับพระศาสนาฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธา จะร่วมจะรับเป็นเจ้าภาพบรรพชาสมบทบวชนาคหมู่ในปีพ.ศ. 2565 ปีนี้ก็ขอเชิญเจริญพรนักโยมก็ถามกันหลายท่านเดี๋ยวนี้ก็ มาเป็นเจ้าภาพหลายท่านแล้วว่า องค์ละเท่าไหร่องค์หนึ่งก็กำหนดไว้ก่อนนี้ 2,000 บาทแต่เดี๋ยวนี้ 2,000 บาทไม่พอก็ขอกันสัก 5,000 บาทนะโยมเป็นเจ้าภาพฉะนั้นโยมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคหนึ่งองค์ก็ ขอรับเป็นเจ้าภาพก็ถวาย 5,000 บาทเราได้ถวายพระเถระผู้ใหญ่ ในพื้นที่เขตบางขุนเทียนและนอกพื้นที่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าภาพไตรบวชนาคองค์หนึ่งนะก็ 1,000 บาทหรือว่าโยมมีกำลังทรัพย์น้อยก็ทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาทำบุญอย่าให้เกินกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะมีศรัทธามากแต่มีกำลังทรัพย์น้อยทำแบบน้อยเพราะเราทำบ่อยๆทำไว้เป็นกำไรชีวิตบุญเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดทั้งสิ้นฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมเป็นเจ้าภาพหรือส่งบุตรหลานมาร่วมบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ในงานวันกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาสวัสดิการครูกันแล้วก็ยังขอกากนิดนึงงานขณะนี้วัดหัวกระบือกำลังปรับปรุงพื้นที่ที่ซื้อขยายไว้ใหม่บริเวณ ด้านทิศเหนือหลังโรงเรียนหัวกระบือแล้วก็ด้านหลังอุโบสถไปทั้งสุดพื้นที่นี้ก็ทั้งหมดก็10 กว่าไร่นะที่ถมตรงนี้ประมาณ8 ไร่เศษด้านทางหลังนั่นก็8 ไร่เศษก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จาก บริษัท KPY มอบถวายดินให้จำนวน 6,000 คิว 6,000 คิวคิดเป็นคันรถบรรทุกก็ 600 เที่ยวนะ600 เที่ยวเที่ยวละ10 คิวแล้วก็ของบริษัทการทางด่วนแห่งประเทศไทยที่ทำทางด่วนนี้มอบถวายให้อีก 20,000 คิวนะก็คิดเป็นค่ารถก็ 2,000 เที่ยว แต่ว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะ ก็ค่าขนส่งนี้ก็ทางบริษัทก็ขอว่าให้ช่วยคันละ800 บาทเป็นค่าน้ำมันค่ารถขนส่ง ก็คิดเป็นเงินแล้วก็นับเป็นล้านนะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพรถขนดินปรับปรุงพื้นที่วัดกระบือให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็จะได้ใช้ เป็นสถานที่นะปลูกต้นไม้ให้เป็นที่ร่มรื่นที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมหรือว่า ก็อาจจะสมัยก่อนก็จะทำนาแต่ตอนนี้ก็วางโครงการว่าจะทำเป็นโคกหนองนาสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่9ถึงรัชกาลที่10พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะฮะจะได้ฝึกสอนวิชาชีพให้กับประชาชนคนทั้งหลาย แถวถิ่นย่านบ้านนี้ด้วยแล้วก็ จากถิ่นฐานบ้านอื่นก็มาศึกษาได้ แล้วก็นางอย่างหนึ่งก็พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกแล้วก็จะเป็นประโยชน์ได้นำมาเอาแจกจ่ายกันตาม ฐานานุรูปที่เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์กันได้และอีกอย่างหนึ่งก็จะได้เป็นสถานที่ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมสร้างเป็นอาคารเล็กๆสำหรับที่โยมจะมาอยู่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันณวัดกระบือแห่งนี้แล้วฝากวิทยาการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงโคกสำโรงขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่แล้วก็กำลังจะสร้าง หลวงพ่อโตสัมบกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูป องค์ ในอุโบสถนี้ขยายใหญ่เป็นหน้าตัก10 เมตรนะก็ตกลงค่าแรงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว 600,000 บาทเฉพาะค่าแรงแล้วก็ค่าวัสดุนั้นต่างหากก็อยู่ในงบประมาณประมาณล้านเศษฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างพุทธรูป หลวงพ่อโตนะไปประดิษฐานณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะในเร็ววันนี้ก็ โยม มีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาพระราม 2เลขบัญชีก็228 454 1188โยมจะได้ทั้ง ไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อที่ดิน ขยายนาเขตวัตถุกระบือแล้วซื้อที่ดินอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็สร้างพุทธรูปหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ด้วยนะ งานในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างข้องช่างกล้องช่างภาพช่างตัดต่อก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขนะองค์ท้าวเวสสุวรรณ และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบพัฒนา ขอเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ของพระองค์ทรงมี พระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญเมื่อเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ขอโยมจงประสบความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โยมโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล เชิญชวนแวะเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ ตรงเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 ตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโนมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอ เหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ